โชเซ่ มูรินโญ่ถึงกับต้องหลั่งน้ำตาครับ หลังจากพาทีมโรม่าคว้าแชมป์ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเป็นถ้วยยุโรปใบแรก ถึงจะเป็นถ้วยเล็กแต่ก็เป็นถ้วยสำคัญในรอบ หกสิบ ปีของสโมสรหมาป่าโรม่าแห่งอิตาลีเลยครับ แชมป์ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกมีความหมายสำคัญมากกับมูรินโญ่ผู้จัดการทีมมาดกวนคนนี้นะครับ
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it.
โชเซ่ มูรินโญ่ได้ฉลองแชมป์อีกครั้งครับ หลังจากที่เขาพาหมาป่าโรม่าคว้าแชมป์ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกถึงขนาดกับต้องปาดน้ำตาที่ไหลพรากออกมาด้วยความดีใจนะครับ โรม่าเฉือนชนะเฟเยนูร์ดทีมจากฮอลแลนด์นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ประตูโทนลูกนี้ได้จากนิโคโลซานิโอโลครับในรอบชิงชนะเลิศเมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้โรม่าคว้าแชมป์ได้สำเร็จ ถึงแม้จะเป็นถ้วยยุโรปที่อยู่ในระดับ สาม รองจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและยูฟ่ายูโรปาลีกก็ตามนะครับแต่มีความหมายกับโรม่าที่ไม่เคยได้ถ้วยแชมป์ชัยในลีกยุโรปมาเลยในรอบ หก ทศวรรษที่ผ่านมา และเป็นถ้วยแชมป์แรกของสโมสรในรอบ สิบสี่ ปีนะครับรอคอยมานานจริงๆ มูรินโญ่เพิ่งเข้ามาคุมทีมโรม่าเป็นฤดูกาลแรกนะครับและกล่าวว่าโรม่าเป็นทีมยักษ์ใหญ่ของอิตาลีนะครับซึ่งยังไม่มีห้องวางถ้วยแชมป์เลยทั้งที่เป็นสโมสรที่มีมิติทางสังคมและมีฐานแฟนบอลอย่างมากมายก่ายกองเลยทีเดียวนะครับซึ่งตอนแรกครับที่มูรินโญ่เข้ามารับตำแหน่งเจ้าตัวก็ประกาศว่าภารกิจเขากับสโมสรโรม่าก็คือเขาต้องการที่จะยกระดับโรม่าให้ดีขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับฤดูกาล สองพันยี่สิบสองพันยี่สิบเอ็ด แต่จบลงอย่างน่าผิดหวังครับโรม่าได้อันดับที่ เจ็ด ของตารางซีเรียเท่านั้นนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับถึงตอนนี้มูรินโญ่ได้สร้างสถิติส่วนตัวให้กับตัวเขาเองนะครับในฐานะที่เป็นผู้จัดการทีมที่คว้าแชมป์ยุโรปได้ทั้ง สาม รายการหลัก นั่นก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อตอนสมัยที่เขาคุมกับปอร์โต้และก็อินเตอร์มิลานนะครับและถ้วยยูโรปาลีกสมัยที่เขาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและล่าสุดครับด้วยถ้วยยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกกับโรม่าทีมล่าสุดนี่แหละครับซึ่งโอเว่นฮาร์กรีฟนะครับอดีตนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความเห็นกับทาง บี ที Sport ว่าฟุตบอลเป็นสิ่งที่ตัดสินกันด้วยชัยชนะนะครับและมูรินโญ่เป็นผู้ชนะเขาเป็นผู้ชนะอย่างต่อเนื่องและนำทีมโรม่ากลับมาให้มีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งสำหรับถ้วยยูโรปาคอนเฟอเรนซ์นั้นเป็น trophy ที่ ยี่สิบหก ของโจเซ่มูรินโญ่เลยนะครับในอาชีพการเป็นผู้จัดการของเขานับตั้งแต่ที่เขาเปิดซิงแชมป์แรกกับปอร์โต้เมื่อ สิบเก้า ปีก่อนโน้นแหละครับโอ้เรื่องยิ่งใหญ่ในชีวิตการทำทีมของผมนอกจากการคว้าแชมป์ยูโรปากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดการทำแชมป์ได้กับปอร์โต้และอินเตอร์และโรม่ามันพิเศษมากๆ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 จะเอ็กโคทำไมเนี่ยมูรินโญ่กล่าวต่ออีกว่านะครับซึ่งนี้จะเป็นประวัติศาสตร์กับโรม่าและตัวผมเองด้วย ผมทราบว่านอกจากผมเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันและจิโอมานี่ ตราปาโตนี่ที่คว้าชัยในช่วงทศวรรษที่ต่างกัน มันทำให้ผมรู้สึกว่าตัวเองเริ่มแก่แล้วนะ แต่มันดีสำหรับอาชีพของผม ถึงแม้ว่าผลงานในลีกจะพอถูไถไปได้นะครับ ไม่ได้ตามเป้าไม่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แต่ถ้าเรื่องคว้าแชมป์แล้วก็ไว้ใจเฮียแกได้เลยนะครับ โชเซ่ มูรินโญ่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็มีแชมป์ติดไม้ติดมือแล้วครับ ยกเว้นซะก็แต่สมัยที่เขาคุมทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ ที่ไม่มีแชมป์ติดมือก็เพราะว่าสเปอร์นั้นปลดเขาก่อนที่สเปอร์จะเข้าชิง เอฟ เอ คัพนะครับทำให้สเปอร์ก็อดได้แชมป์เหมือนกัน ซึ่งก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าถ้าปล่อยให้โชเซ่ มูรินโญ่ได้คุมทีมต่อจนถึงนัดชิงสเปอร์อาจจะมีถ้วยแชมป์ติดมือแล้วก็ได้นะครับ โชเซ่ มูรินโญ่นั้นเป็นยอดกุนซือที่อยู่ในระดับเดียวกันกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาเจอร์เกน คล็อปเลยนะครับ แต่ด้วยวิธีการบริหารทีมของแกอาจจะดูแหวกแนวดิบเถื่อนไปหน่อย หรือเป็นผู้จัดการทีมที่หลายๆคนก็ว่าแกเน้นเกมรับมากเกินไปนะครับทำให้ฟุตบอลเล่นไม่สนุก เพราะเน้นผลอย่างเดียว แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ โชเซ่ มูรินโญ่ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเขามีดีพอที่จะทำให้ทีมที่เขาไปคุมนั้นมีถ้วยรางวัลติดมือแน่ๆแล้วครับ คิดเห็นกันอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ คนที่รักโชเซ่หรือคนที่ไม่ชอบฝีมือการทำทีมแกก็บอกกันมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลองของสปอร์ตด้วยนะครับ จะทำคลิปดีๆอย่างนี้ให้ทุกวันเลย
I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey.